สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแก้โจทย์ของโครงการ TOI-Zero เช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตัวเลขโรมันแบบง่ายนะครับ มาดูคำสั่งกันนะครับ จงเขียนโปรแกรมเพื่ออ่านค่าจำนวนเต็ม และพิมพ์เลขโรมันของหลักนั้น โดยข้อมูลนำเข้าจะต้องเป็นตัวเลขหนึ่งหลักเท่านั้น จึงจะแสดงตัวเลขโรมัน ในกรณีอื่นๆ โปรแกรมจะแสดงผลดังต่อไปนี้ ในกรณีที่ผู้ใช้ป้อนค่าลบ โปรแกรมจะแสดงผล Error Please input positive number ในกรณีที่ผู้ใช้ป้อนค่าบวก อยู่นอกเหนือช่วงที่กำหนด โปรแกรมจะแสดงผล Error out of range ข้อมูลรับเข้าตัวเลขจำนวนเต็มหนึ่งค่า ผลลัพธ์ ถ้าตัวเลขหนึ่งถึงเก้าจะแสดงผลตัวเลขโรมันตามที่ข้อมูลนำเข้า ถ้าข้อมูลติดลบจะแสดงผล Error Please input positive number ถ้าตัวเลขเป็นศูนย์และจำนวนเต็มบวกแต่อยู่ในค่านอกเหนือจากช่วงที่กำหนด หนึ่งถึงเก้า จะแสดงผล Error out of range มาดูนะครับตัวอย่างการนำเข้านะครับ ก็จะเป็นเลขสามนะครับ ก็จะแสดงตัวเลขโรมันออกมาแบบนี้นะครับ ในตัวอย่างต่อมาครับ ป้อน สิบสอง เข้าไป จะแสดงผล Error out of range นะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในช่วงที่กำหนดไว้นะครับ ก็จะแสดง Error ออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราได้วิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าโปรแกรมเขาต้องการให้เราเขียนโปรแกรมรับตัวเลขเข้ามานะครับ ในช่วงที่อยู่ใน หนึ่งถึงเก้า นะครับ ถ้าอยู่ในช่วง หนึ่งถึงเก้า จะแสดงตัวเลขโรมันออกมานะครับ แต่ถ้าเกินนั้นจะแสดงผล Error นะครับ หรือถ้าเป็นจำนวนติดลบก็จะแสดงผล Error เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเขียนโปรแกรมกันนะครับ ว่าจะเขียนในลักษณะแบบไหนนะครับ ผมก็จะทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยนะครับ และจะสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ โดยจะกำหนดชนิดข้อมูลให้เป็น int นะครับ n เท่ากับ int input และให้ป้อนค่าผ่าน input นะครับ เมื่อได้ตัวแปรขึ้นมาเก็บตัวเลขแล้วนะครับ ทีนี้จะทำการตรวจสอบการป้อนค่านะครับโดยจะใช้คำสั่ง if นะครับในการเช็คตัวแปร n นะครับ if ถ้า n มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ ให้ปริ้นข้อความออกมานะครับ Error please input positive number else if ถ้า n มีค่าเท่ากับเท่ากับศูนย์ or n มีค่ามากกว่าเก้า ให้ print error out of range else ถ้าไม่ใช่ในสองเงื่อนไขที่กล่าวมานะครับ ก็จะให้สร้างเป็นเลขโรมันนะครับ เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรโรมันนะครับ เท่ากับ ทีนี้เราจะเก็บข้อมูลแบบ list นะครับ โดยจะให้เป็นค่าว่าง และกำหนดตัวเลขโรมันนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกหนึ่งตัวนะครับ จะถึงตัว ix นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่ามันถูกไหมนะครับ หนึ่ง อันนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น V I I นะครับ จะแทรกไว้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะครบแล้วนะครับ ตัวเลขโรมัน จากนั้นนะครับจะปริ้นค่าโรมันนะครับ โรมันแล้วก็เอาตัวแปร n มาด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวแปรในการรับค่าที่ผู้ใช้ป้อนงานเข้ามานะครับ และเอามาทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขนะครับ น้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็คือติดลบเข้ามานะครับ ลบหนึ่งลบศูนย์อะไรอย่างเงี้ยติดเข้ามานะครับ ก็จะแสดงผล error please input positive number นะครับ หรือถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าป้อนมากกว่า เก้า นะครับ ก็จะแสดงผล error out of range นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าสองเงื่อนไขนี้นะครับ ก็จะมาทำการปริ้นตัวเลขโรมันออกมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบรันนะครับ โอเคครับ โปรแกรมรันได้ปกตินะครับ ผมจะป้อนเลขสามเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะแสดงเลขโรมันออกมานะครับ เดี๋ยวรันใหม่ครับ ถ้าป้อนเลข สิบสอง เข้าไปนะครับ เหมือนโจทย์นะครับ ต้องแสดงว่า error out of range นะครับ นี่ครับ ถูกต้องนะครับ โปรแกรมเราทำงานได้เรียบร้อยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ